สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เหลืออยู่หนึ่งคลิปเท่านั้นนะคะหนึ่งคลิปในสี่คลิปเนาะเหลือรักสามเศร้าเราสามคน <coughs> สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีวันหยุดยาวๆด้วย ไปเที่ยวไหนพักผ่อนชาร์จแบตชาร์จพลังกันได้เต็มที่หรือยัง มาคิดถึงกันไหมอ่ะ มา มาต่อกันที่รักสามเศร้าเหลืออีกแค่สี่คลิปนี้ก็จบของ ของต้นเดือนแล้วจะเริ่มจะเริ่มปลายปลายจะเริ่มปลายปลายแล้วนะคะโอเคไหมจะเริ่มอ่า งวดของสิบหกแล้วอ่ะโอเคมากันที่ธาตุแรกค่ะธาตุแรกรักสามเศร้าของชาวธาตุ ดินพฤษภกันย์มังกร รักสามเศร้าของคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะเรามาดูกันเป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วไปซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรที่กับชีวิตของคุณทั้งนั้นมันคือ general reading ดวงทั่วๆไปนะจ๊ะดินจ๋าพฤษภกันย์มังกรขอดูพลังงานของคุณก่อนพลังงานตัวตนของคุณเป็นคนเช่นไรพลังงานยังอยู่ในสามดาบยังอยู่ใน The Devil แต่ก็มีความสุขขึ้นมาบ้างแล้วนะคะโอเคไหมอ่ะขอดูคนของคุณก่อน คนของคุณนั้นเขาเป็นอย่างไรบ้างคะเดี๋ยวอาจารย์อ่านไพ่ให้ฟังนะขอดูตัวตนของเขาก่อน เหนื่อยเนาะโอ้แม่เจ้าโอ้โหไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นสิบไม้เท้าเหนื่อยโคตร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 เหนื่อยอะ <laughs> เหนื่อยมากอะดูแล้วไม่เหนื่อยธรรมดาด้วยมีตำแหน่งเดียวกันด้วยซ้ำนะคะโอ้โห ขึ้นมาเป็นตำแหน่งหลักของเขาเลย อ่ะ The Death บางคนจบกันไปแล้วเหรอใครที่จะดูคลิปนี้ได้คนที่มีรักสามเศร้าแอบคบแอบคุยแอบชอบแอบแซบกับคนที่มีเจ้าของแล้วเออ สถานการณ์แบบนั้นโอ้ อ่ะโอเค อ่ะ หนึ่งอ่าหนึ่งถึงสิบหกหนึ่งถึงสิบหก อ่าพฤศจิกานี้นะคะรักสามเศร้ารักสามเศร้าเราสามคนจะเป็นเช่นไรเขาจะเลือกเราไหมเขาจะไปมีคนอื่น แล้วเขาจะเขาเป็นอย่างไรบ้างชีวิตเขาดีไหมคิดถึงเราไหมอะไรประมาณเนี้ยอ่ะไพ่ใบแรกของคุณเป็น Page of Swords เด็กถือดาบ <laughs> จะถือดาบไปฟันใครก็ไม่รู้ ลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตมีดีมีร้ายใช่ป่ะลมเพลมพัดดีร้ายบ้างดีบ้างทะเลาะกันบ้างเกิดความเครือบแคลงสงสัยระแวงใจกันบ้างหึงหวงกันบ้างเป็นรายวันเลยประมาณว่าไม่ค่อยมีความสุขถามว่ามีความสุขไหมกับไพ่ใบนี้ไม่ สถานการณ์ออกจะอืม ออกจากอาการทะเลาะกันอยู่บ่อยๆมีความเคลือบแคลงสงสัยมีความรู้สึกถึง อารมณ์ที่มันหงุดหงิดกันอยู่บ่อยๆอืม หรืออาจจะมีการสื่อสารอะไรบางอย่างที่เกิดการเข้าใจผิดเราพูดอย่างหนึ่งเขาเข้าใจไปอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้การสื่อสารบางสิ่งบางอย่างหรือการเงียบเกินไปในความสัมพันธ์ มันดูแล้ว ไม่ happy นะคะมีความรักที่ไม่ happy อืม ในความรักของคุณนั้นน่ะ มันมีความ ลุ่มหลงมากกว่าความรักหรือเปล่า เพราะมันมีไพ่ปัญหารอบข้างปัญหารอบข้างที่คุณยังจัดการไม่ได้ค่ะตัวคุณเอง <coughs> มันมองเป็นสองประเด็นนะอันนี้ตัวคุณเองเป็นฝ่ายกระทำก่อนนะเพราะอาจารย์มองเห็นไพ่ Devil ของคุณเนี่ย Devil ของคุณขึ้นในตำแหน่งปัญหารอบข้างซึ่ง คุณอาจจะไปผูกจิตผูกใจรักใคร่ชอบพอกับใครสักคนแล้วมันไม่อาจลืมเลือนได้เลย แล้วมันเป็นความทุกข์ของคุณด้วยมันสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจยังฝันเห็นยังคิดถึงเอาใจพันธนาการตัวเองกับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้คุณอาจจะไปแอบรักคนมีเจ้าของหรือคุณเองมีเจ้าของแล้วซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้มันมีแต่เจ็บและเจ็บเจ็บและก็เจ็บแต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ได้คุณชอบความเจ็บปวดแบบนั้นก็ตามสบายเลยนะคะ The Devil คือการผูกจิตผูกใจกับใครสักคนความรุ่มหลงหลงในอะไรหลงในเซ็กหลงในหน้าตาหลงในกิเลสตัณหาใจของคุณมันพาไปถ้าคุณทำจิตใจที่ไม่นิ่งพอถ้าคุณยังสวิงสวายกับความรู้สึกนี้แต่ไพ่ Devil มันเป็นไพ่ปีศาจที่เป็นไพ่แห่งกรรมเก่าเป็นไพ่แห่งการผูกจิตผูกวิญญาณไว้กับคนสองคน คือความรักไม่ดีแต่ทำไมเราลืมเขาไม่ได้เราลืมไม่ลงทำไมกับคนอื่นเราเลิกได้ง่ายมากแต่ทำไมกับคนนี้เราถึงผูกจิตผูกใจเจ็บปวดทรมานทุกครั้งที่รู้สึกนึกถึงเขาจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีก็ไม่ได้ต่อให้คุณ ต่อให้คุณจะทำยังไงความสัมพันธ์นี้ก็เจ็บอยู่ดีประมาณนั้นนะคะสิ่งที่คุณแก้ปัญหาได้คือการที่คุณกลับมารักตัวเองค่ะการกลับมารักตัวเองการกลับมาอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองแล้วพยายามสร้างความสุขกับตัวคุณเอง The Sun คุณพยายามนะคุณพยายามจะกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็หาอะไรทำอยู่กับครอบครัวในกรณีของคนในคุณนะกัน อ่าไม่ใช่กันในบางคนคุณที่เป็นราศีอ่าธาตุดินพฤษภกันมาก่อนกรณีถ้าคุณมีครอบครัวแล้วและคุณแอบไปมีใจให้กับคนอื่นนั้นคุณพยายามจะไปโฟกัสกับครอบครัวเป็นหลัก พยายามจะไปอยู่กับครอบครัวพยายามจะเอาครอบไปอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัวดึงจิตดึงใจเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขกับครอบครัวให้ได้นั่นคือสิ่งที่ดีที่คุณจะต้องทำแต่ถึงกระนั้นก็ตามใจคุณยังเจ็บสามดาบ มันยังเจ็บอ่ะมันยังเจ็บมันในความคิดในห้วงคำนึงในความรู้สึกของคุณมันไม่ได้จางหายไปจากใจคุณในความเจ็บเนี้ย ความทุกข์ทรมานความหงุดหงิด คืออะไรที่ซ่อนก็ซ่อนได้เนาะบางทีบางสิ่งบางอย่างซ่อนซ่อนความเจ็บปวดซ่อนยากเหมือนกันนะค่อนข้างมีอารมณ์เสียหงุดหงิดมีปัญหาน่ารำคาญใจจริงๆมันไม่ได้มาจากใครหรอกมันมาจากตัวคุณเองอะมีความรู้สึกใจมันมีการบั่นทอนมากๆใจลึกๆมันสวิงสวายมันไม่มีความสุขมีแต่คนทำให้เราหงุดหงิดจริงๆไม่ได้มีคนทำให้คุณหงุดหงิดค่ะแต่คุณอยู่ในสภาพของ The Devil การไปผูกจิตผูกใจกับคนที่ไม่ใช่ครอบครัวเพราะฉะนั้นเจ็บไหมล่ะมันเจ็บนะมันทุกข์สามดาบคือเจ็บ ซ้ำๆในที่เดิมๆนะคะ อาจจะเป็นปัญหาจุกจิกรายวันคุณจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้ไปอีกนานถ้าคุณจะต้องไปเจอกับปัญหาของรักสามเศร้าหรือการที่คุณจะไปแอบคบกับใครสักคน รักสามเศร้านี่สร้างความหงุดหงิดสร้างความ เขาเรียกว่าจัดระยะห่างหน่อยก็ดีและถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อีกเนี่ยชีวิตคุณมีแต่พลังงานลบๆไม่มีบวกเลยค่ะลบมากสามดาบ The Devil เป็นความรู้สึกที่หนักหน่วง เจ็บ ต้องเลือกแล้วถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณต้องเลือกตัดสินใจ อ่า <coughs> ขอดู Page of Swords ก่อน Page of Swords ของคุณคืออะไรคะ เบื่อ กับสิ่งต่างๆคุณช่วงนี้นะรู้สึกจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีคนเข้าหาเยอะมากแต่คนเข้าหานั้นน่ะก็ไม่สามารถตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกของคุณได้จริงๆอ่ะคุณมีสิ่งดีๆอยู่ในมือแล้วแต่คุณไม่เอาคุณไม่พอใจในสิ่งที่คุณมีหรือเปล่า ขอดูสามดาบอีกหน่อยค่ะสามดาบคืออะไร คุณพยายามโฟกัสกับงานกับเงินหรือพยายามทุ่มเท ให้กับความรักครั้งนี้มากเลยนะ แต่ มันก็ไม่ได้รับอะไรตอบแทนมา บางคนพยายามทุ่มกายทุ่มใจทุ่มเทกับให้ความรักครั้งนี้เป็นความรักจริงๆหรือเป็นความลุ่มหลงลองคิดดีๆความรักต้องไม่เป็นแบบนี้ค่ะความรักการที่เราอยู่กับใครสักคนต้องเย็นใจมีความสุขอบอุ่นใจทุกครั้งไม่ใช่มีแต่พลังงานลบๆคิดถึงทีไรก็ใจก็เจ็บประมาณนั้นอ่ะคนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้าง อาจารย์มองเห็นเขามีสิบไม้เท้าอ่ะ <laughs> สิบไม้เท้าขึ้นในตำแหน่งของเขาสองตำแหน่งเลย เป็นพลังงานหลักของเขาเลยด้วยรู้สึกว่าเขาเหนื่อยเหนื่อยกับภาระหน้าที่เหนื่อยกับครอบครัวเหนื่อยกับการทำมาหากินเหนื่อยกับความสัมพันธ์วางลงได้ไหมก็ไม่ได้ วางลงจากใจก็ไม่ได้นะคะเขามีความรู้สึกว่าในคนบางคนนะได้จบกับคุณไปแล้วนะคะได้ห่างหายได้จบไม่พูดไม่คุยเขามองความสัมพันธ์นี้ว่าการอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณหรือที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาทุ่มเทให้คุณทุกอย่างแต่สิ่งที่ได้รับกลับ เป็นความเจ็บปวด เป็นความรักที่เหมือนเขารักคุณแต่คุณไปรักคนอื่นน่ะมันไม่สามแล้วอาจารย์มองเนี่ยมันไม่สามเศร้าแล้วมันจะกลายเป็นสี่เศร้าห้าเศร้าแล้วหรือเปล่าคะ เออคุณเองมามีครอบครัวแล้วอ่ะในบางกรณีนะอาจารย์อ่านหลายๆหลายๆประเด็นในบางคนมีครอบครัวแล้วแต่ไปแอบกิ๊กกับคนอีกสองคนซึ่งคนที่คุณไปใส่ใจเขาเขาก็ไม่ใส่ใจคุณแต่ก็มีคนก็มาแอบชอบคุณรักคุณแต่คุณก็ไม่ใส่ใจเขานั่นแหละค่ะมันเป็นเวรกรรมนะคะเหมือนคุณอาจจะทำคนอื่นไว้เยอะอาจารย์บอกแล้วนะเวลาดูดวงกับของราศีใครอาจารย์จะอินไปในราศีนั้นบางทีคุณอาจจะไปทำกับคนอื่นไว้เยอะถึงเวลานั้นกรรม กรรมมันจะทำหน้าที่ของมันค่ะ กรรมมันจะตามคุณมาอืม เขาอาจจะจบกับคุณแล้วค่ะ The Death การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่แต่สิ่งที่เขาทำได้คือการเยียวยาตัวเองยิวตัวเองรักษาใจตัวเองเขาเหนื่อยกับอะไรเหนื่อยกับสิ่งรอบข้างเหนื่อยกับชีวิต เหนื่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่จริงๆในความสัมพันธ์เนี้ยเขายังหวังในใจลึกๆอยู่ตลอดเวลาว่าเขาอยากกลับมาเขายังให้โอกาสคุณด้วยซ้ำเขายังให้โอกาสอยู่นะ <coughs> ขออภัยอาจารย์เห็นโอกาสที่เขาหยิบยื่นแต่คุณคงไม่รับเพราะสิ่งที่คุณอยากรับอยากได้กลับไม่ใช่เขา ไปอีกหนึ่งใบสี The High Priestess ความรักครั้งนี้เป็นความรักในเงามืดรักรับรับรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนเป็นความรักที่ แอบปิดบังซ่อนเร้นหรือเขาคิดว่าคุณน่ะ มีความลับเยอะไม่ได้บอกเรื่องจริงๆในความรักหรือความสัมพันธ์ของคุณให้เขารู้เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่อาจจะพูดไม่จริงกับเขาก็ได้นะคะอ่ะ คุณคิดอย่างไรกับเขานะตอนนี้คะ มันจะอ่านไปทางไหนล่ะมันมีสามเศร้าเลยล่ะ มันมันจะอ่านไปในทิศทางเดียวกันหรือยังไง เดี๋ยวอาจารย์แยกประเด็นออกมาก่อน อาจารย์แยกประเด็น ทำไมมันพัวพันกันแบบนี้วะ อ่ะ คุณคิดยังไงกับเขาเดี๋ยวอาจารย์ดูสิพลังงานของที่ของของคนที่คุณคิดที่ออกมาใช่เขาไหม การรอคอยคนเก่าคนไกล The Sun คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงหรือคุณเองมีชื่อเสียงก็ได้มีความหลั่นล้ามีความสุขได้ด้วยตัวเอง The Lover อืมโอเคคุณคิดยังไงกับเขาเหรอณตอนนี้เนี่ยคุณคิดว่าเขามีความสุขได้ด้วยตัวเขาเองและถามว่าพลังงานของคุณเนี่ยเป็นความรู้สึกของเขาเนี่ยเป็นเป็น The Sun กับ The Lover เป็นความรักที่ผมได้คิดให้คุณสองคนต้องมาเจอกันคุณยังกักกอด ยังเก็บกอดไม่ใช่กักกอดยังเก็บกอดความรู้สึกดีๆกับเขาอยู่คุณบอกว่าคุณรักเขานะกับคนคนนี้ แต่มันเป็นความรักที่คุณอยากมีเขาคุณอยากมีเขาไว้เอาไว้เพื่อเป็น choice the lover choice อืมคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาคุณรู้สึกดีๆกับเขาแต่สิ่งที่คุณให้เขาคือ การที่คุณนิ่ง การที่คุณไม่ให้ความเป็นธรรม คุณรู้สึกยังไงกับเขาคุณรู้ว่าคุณไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ บางครั้งคุณอาจจะพูดอยากจะทำไหมอยากจะทำ คุณกลับมารักตัวเองคุณมีความรู้สึกเขาก็ทำให้คุณเจ็บเหมือนกันนะคนคนนี้เออ บางทีคุณพยายามปิดกั้นเขาบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันหรือเปล่าจ๊ะปิดกั้นอารมณ์การสื่อสารความรู้สึก คุณรู้คุณอาจจะมองว่าเขาเข้าใจผิดอะไรกับคุณแต่สิ่งที่คุณทำได้คือนิ่งไม่อธิบายและคุณก็มีความสัมพันธ์กับคนอื่นโดยที่ไม่ใส่ใจไม่แคร์ไม่ดูแลประมาณนั้นหรือเปล่าไพ่เป็น vice versa ได้ เขาล่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ King of Cup ว้าว ยังรัก ยังเสียใจ พยายามเอาธรรมะเข้าข่ม พยายามหาความมั่นคง กลับไปรักตัวเอง The Wheel of Fortune เขารักคุณนะ King of Cup แต่การรักของเขาเขาจะไม่ทำอะไรเพื่อคุณอีกแล้วเขาจะนั่งนิ่งๆต่อให้เขาต้องเสียใจต่อให้เขาต้องผิดหวังเขามีความรู้สึกว่าเขาเสียใจในสิ่งที่คุณกระทำนะคะรักครั้งนี้ Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าอะไรเนี่ยจักรวาลมาบอกอะไรจ๊ะ จะกลับ Six of Cup เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้เขามองว่าปล่อยเวลาให้มันผ่านร่วงเลยไปถ้าใช่ถ้าเป็นคู่ จะเป็นคู่เวรหรือคู่กรรมก็ช่างมันถ้าเป็นแบบนั้นทุกอย่างจะวนกลับมาเอง ปล่อยเขาไปเรื่อยๆกับชีวิตของเขาแล้วค่ะไปเรื่อยๆเพราะว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ก็ไม่ได้อะไรแต่เขาคิดถึงคุณนะ เขากลับมองย้อนคนที่คุณคุยอาจจะเป็นคนรักเก่าๆเมื่อในอดีตสมัยเรียนสมัยเพื่อนประถมมัธยมมหาลัย สมัยเก่าๆรู้จักกันมานานครอบครัวคุณกับเขารู้จักกัน เออ เขาค่อนข้างจะเจ็บกับคุณเยอะ พยายามไปหาความมั่นคงเขาอยากได้สถานะที่มั่นคง เขาอยากให้คุณพูด ให้คุณ take action อ่ะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้เด่นพฤษภกันย์มังกร จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคะ ความสัมพันธ์แบบนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคะ คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ กับคนคนนี้ Ace of Swords ค่ะ The Justice ค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก ราศีตุล ราศีมังกร อืม The Death การเริ่มต้นใหม่ คุณอยากไปต่อ จริง คุณอยากส่งข้อความหาเขา คุณอยากสื่อสาร คุณอยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์ แต่คุณเริ่มไม่แน่ใจ คุณเครียดมาก คุณเป็นคนคิดมาก จิตตก นอนไม่หลับ กลางค่ำกลางคืน กังวลกระวายใจมาก ดึกดึกดื่นดื่นตื่นขึ้นมา ในฝันยังคำนึงถึง ในหัวคุณยังมีเขาอยู่ คุณไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์นี้ว่าคุณควรจะกลับไปเพื่อเคลียร์ เพื่อพูด เพื่อคุย เขาไม่แน่ใจแล้วว่าเขาเริ่มมีคนอื่นหรือเปล่า หรือคุณไม่แน่ใจว่า คุณทำอะไรลับหลังเขาอะคุณทำอะไรลับหลังเขา หรือคุณก็คิดว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณ เขามีคนอื่นไหม แต่ The Death มากับ Two of Cups แบบนี้อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ได้ คุณมองถึงการเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่จบไปแล้ว คุณมีใจอะคุณมีใจที่ผูกพันอะคุณมีใจรักกับเขาอะรักของคุณอาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ อืม คุณอยากเริ่มต้นใหม่ คุณจะ คุณอยากเริ่ม คุณอยากเริ่ม คุณอยากไปต่อ ขอไพ่ให้กับ สองถ้วยอีกใบค่ะ The Empress เขาคือที่หนึ่งในใจคุณอะคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นสิ่งที่เติมเต็มกับชีวิตคุณได้ทุกอย่าง เขาดูแลคุณได้ดี เขาเป็นคนที่ให้กำลังใจ เขาเป็นคนที่โปรไฟล์ดี มีความคิด มีความเป็นผู้ใหญ่ น้ำใจงาม ในความคิดของคุณนะเขาเป็น The Empress เลยนะ เออ คุณเป็น The Empress เขาเป็น The Empress ของคุณเลยอะบางทีคุณอาจจะคิดว่าคุณควรจะ จะ Temperance คุณอาจจะคุยกับราศีธนู คุณมองว่าคุณควรจะสานความสัมพันธ์นี้ต่อค่ะ คุณกำลังคิดอยู่ คุณคิดเยอะ ตรรกะในหัวสมองคุณคิดเยอะมาก คุณมีความคิดถึง คิดหน้าคิดหลัง คิดนู่น คิดนี่ คิดแบบ คิดแล้วก็ทำใจ แล้วก็รอเวลาที่ให้ ถ้ารอให้เขากลับมาเขาไม่กลับค่ะ บอกเลยนะ เขาไม่กลับ แต่ถ้าคุณ take action อารมณ์นั้นอาจจะกลับค่ะ อ่ะ เขาล่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ค่ะ เขาคิดจะจบเหรอ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดมากเกี่ยวกับคุณมาก The Empress ผู้นี้ การเริ่มต้นใหม่กับตัวเขาเอง เขายังให้โอกาสคุณอยู่นะ ถ้าถามว่าเขาโอ้โหเขายังรักคุณนะเขารักคุณมากเลยนะคนคนนี้ เขาพร้อมจะดูแล พร้อมจะทุ่มเท พร้อมจะเป็นเพื่อน พร้อมจะเป็นกัลยาณมิตร เขารักคุณมาก โอ้โห มีทั้ง Page of Cup King of Cup สามถ้วย สี่ถ้วย เขามีแต่ถ้วยให้คุณอะ The Empress มีแต่ความหวังดี มีแต่ความปรารถนาดี มีแต่ความรักที่ดีๆ เป็นรักที่ดีนะ อาจารย์มองเห็นนะ เออ เขาอาจจะเป็นเพื่อน รู้จักกันมาจากเพื่อน หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าๆ คนเก่าๆ เพื่อนร่วมงานก็ได้ เขาอยาก เขาอยากให้โอกาสคุณ ลองทำอะไรดูนะ อ่ะ อ่า ไปไหนต่อ อืม คุณล่ะ จะเลือกเขาไหม คุณจะเลือกคนคนนี้ไหมคะ คุณมีคนสองคนในความสัมพันธ์ คุณจะเลือกเขาไหมคะ คุณจะเลือกเขาไหม Chariot คุณกับเขามีความแตกต่างกันมากนะ คุณกับเขามีมีระยะห่าง ช่างเส้นทาง รักทางไกล ต่างชาติต่างภาษา อาจจะอยู่อีกตำบลหนึ่ง หมู่บ้านหนึ่ง จังหวัดหนึ่ง อำเภอหนึ่ง <coughs> The Chariot มาบอกว่า The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม คุณคิดถึงเขามากๆนะ คุณจะ คุณจะเลือกเขาไหมเหรอ คุณก็ยังเป็นคนฉลาดเนาะ คุณคิดเยอะมากๆกับความสัมพันธ์นี้ The Wheel of Fortune ถามว่าเลือกไหม คุณอยากกักเขาไว้มากกว่า คุณอยากมีเขา แต่คุณไม่บอกความรู้สึกในใจของคุณ คุณนิ่ง คุณคิด คุณนิ่ง คุณเครียด คุณคิด แต่คุณไม่พูด ถ้าการสื่อสารไม่ปรากฏออกไป คุณไม่แน่ใจละ คุณเริ่มไม่แน่ใจตัวคุณเองนะ The Lover ใช่ คุณเลือกเขาไหมก็ไม่นะ เพราะคุณมีช้อยในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะคุยกับเมถุน มีน คุณอาจจะมีช้อยเยอะในมือเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคุณเลือกเขาไหม คุณก็ไม่ได้จะเลือกเขา เพียงแต่เขาเป็น เป็นเหมือนพรหมลิขิต คุณมองว่าถ้าคนคนนี้เป็นคู่และพรหมลิขิตของคุณ เขายังจะอยู่ในชีวิตของคุณ แม้กระทั่งคุณอยู่เฉยๆ คุณเป็นคนฉลาด จะเลือกไหมเหรอ ไม่เลือก คุณก็ไม่ได้เลือกเขาเช่นเดียวกัน คุณก็ไม่ได้ชี้ชัด คุณก็ไม่ได้บอกเขาไปว่า คุณจะเลือกเขา รู้สึกดี รู้สึกผูกพัน รู้สึก in love รู้สึกเป็นเป็นเนื้อคู่ รู้สึกขาดกันไม่ได้ แต่ไม่ทำอะไร ไม่เลือกด้วย เออ โอเคนี่ ไหนดูเขาที่เขาล่ะ เขาจะเลือกคุณไหม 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 Queen of Wands The Fool เจ็ดถ้วย เขาก็ไม่เลือกคุณเช่นเดียวกัน เขาก็ไม่เลือกคุณ แต่เขาก็อยากมีคุณไว้ในชีวิต เขาเดินจากคุณไปแล้วใช่ไหม เขารักคุณนะ เขาก็บอกว่าเขารักคุณ แต่ถามว่าเขาเลือกคุณไหมน่ะ เขาเลือกคุณตั้งแต่แรกแล้ว แต่คุณต่างหากที่ไม่เลือกเขา เลยทำให้เขาลังเลที่จะไม่เลือกคุณบ้าง เพราะว่าเขามองว่าความสัมพันธ์นี้เขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เขาพยายามทุกอย่าง ทุ่มเททักก่อนคุยก่อน อ่า ดูห่วงใย แต่คุณไม่ได้ให้อะไรกับเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเริ่มกลับมาคิดได้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันเป็นความรักที่คุณไม่เลือกเขา เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ทุ่มเท เขาเดินจากคุณไปแล้วค่ะ เขาแสดงให้คุณเห็นแล้วว่าเขาไม่เลือก ถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ ไม่ชัดเจน คุยกันคบกัน ให้ความหวังต่อกัน เราเป็นอะไรกันอ่ะ เป็นเพื่อนเหรอ เป็นอะไร เขาถึงเดินจากไปกับสถานะนี้ และเขารู้ เขารู้ว่าคุณน่ะ มีคนคนหนึ่งที่อยู่ในใจด้วยล่ะ อ่ะ โอเคไหม มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง เอายังไงก่อน <laughs> อ่ะ ความสัมพันธ์นี้จะจบลงตรงไหนในเดือนนี้ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงในเดือนนี้ค่ะ มันจะคาราคาซัง จะยืดเยื้อ มันไม่ยืดเยื้อหรอก เขาไปแล้วแหละ คนคนนั้นนะเขาไปแล้ว แต่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณอีกคนหนึ่งต่างหาก มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณแล้วค่ะ อ่ะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงในเดือนนี้ หนึ่งถึงสิบหก นี้ เจ็ดถ้วย ช้อยเยอะนะ พราวทีเดียวนะ ดินนะ ช่วงนี้พราวตัวเลือกเยอะนะ เดี๋ยวก่อนอาจารย์จะบอก The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม คนนี้ทำให้คุณเจ็บแสนสาหัสใช่ไหม สิบดาบเนี่ย The Star เนี่ย กำลังจะบอกว่าการที่คุณเลือกใครสักคนนะคะ เลือกในความเป็นจริง เลือกในความถูกต้อง เลือกในสิ่งที่คุณต้องเลือก ไม่ใช่เลือกแต่ตามใจ ในความคิดของคนถ้าเราทำอะไรตามแต่ใจเราต้องการ ก็ คนเราถูกขัดเกลามาด้วยการศึกษา วัฒนธรรม ประเพณี หรือจิต จิตใจที่ดีงาม การที่คุณจะเลือกใครสักคนหรือไม่เลือกใครสักคน หรือการที่คุณมีช้อยในมือหลายๆคนเนี่ย ถามตัวคุณก่อน ว่าสิ่งที่คุณทำวันนี้มันเป็นความสุขเหรอ การที่คุณมีช้อยเยอะๆ ไม่สร้างความปวดหัวให้คุณเหรอ ไม่สร้างความทุกข์ให้กับคุณเหรอ มันสร้างความสุขจริงๆเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ทำต่อไป แต่ถ้าไม่เป็นแบบนั้น ก็ควรจะตัดสินใจเลือกได้แล้ว ว่าคุณควรคุณเลือกอย่างชาญฉลาดนะ ตัดสินใจดีๆ เพราะคุณใช้สมองมากกว่าใจอยู่แล้ว จะมีการเริ่มต้นใหม่กับใครคนหนึ่ง จะมีการส่งข้อความหาหรือจะการจะมีการกลับเข้าไปคุย กลับเข้าไปคุย เพื่อหาความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ในเดือนนี้ แต่ยังมีปัญหาอีกมาก คุณอยากมีเขาไว้ คุณจะ take action แล้วมะ คุณจะ take action คุณจะบอกเขาว่าคุณอยากเป็นครอบครัวกับเขา อืม มันจะได้ มันจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณ take action แล้วได้พูดได้คุยกับเคลียร์กับคนคนนี้ ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีได้หรือไม่ อยู่ที่การคนอยู่ที่ข้อตกลง อยู่ที่การคุย อยู่ที่การเคลียร์ของคุณ เคลียร์อยู่ที่ความ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ที่ความ จริงใจของคุณเอง ความจริงใจไม่มีขายใจแลกใจไม่มีขายค่ะ ใจแลกใจบางทีหาไม่ได้ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นความจริงใจเป็นสิ่งสำคัญ คนคนนี้ต้องการความชัดเจนและความจริงใจ ถ้าคุณมีให้กลับไปเคลียร์ แต่ถ้าคุณไม่มีให้ ไปที่อื่น ไปกับคนที่คุณคิดว่าคุณต้องการ ซึ่งเขามีความต้องการเหมือนคุณ เขาอยากได้ความรักดีๆ ซึ่งคุณไม่ได้อยากให้ความรัก คุณอยากให้ความเจ้าชู้ หรืออยากได้กิ๊ก หรืออยากได้คนมากมายก่ายกอง คุณก็ไปหากับคนแบบนั้น ละไว้คนที่บางทีนะคะอาจารย์จะบอกว่าการที่คุณมีความสัมพันธ์หลายๆคนเนี่ย คุณน่าจะ ถ้าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะดิน คุณน่าจะละไว้ซึ่งคนดีๆหน่อย มันจะมีคนทั้งดีและไม่ดีที่เข้ามาชีวิตของคุณมากมายก่ายกอง แต่ถ้าเจอคนที่ดีแล้ว อย่าได้ทำร้ายเขาเลยสงสารเขา คนดีๆหาได้ยาก ชีวิตเราเจอคนที่เขาดีกับเรา ไม่กี่คนหรอก ถ้ามีรักษาเขาไว้ คือถึงจะไม่ชอบเขาถึงจะไม่รักเขา จะไม่รักษาเขาไว้ก็ไม่เป็นไร แต่อย่าทำร้ายเขา ด้วยความมักง่ายของคุณ ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ โชคดีนะจ๊ะ พฤษภกันย์มังกร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box และอย่าลืมดูโดโซโซ add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้คุณจงเลือกในสิ่งที่คุณคิดว่ามีความสุข เพราะไพ่ที่อาจารย์เห็นคุณมีโลกหลายใบมาก เพราะฉะนั้นถามจริงๆว่าโลกหลายใบที่คุณมีอ่ะ สร้างความสุขให้คุณจริงๆเหรอ หรือเป็นโลกที่คุณ วาดวิมานไว้ในอากาศ ความสุขอยู่ที่ตัวเรา ความสุขอยู่ที่ใจเรา แต่ถ้าคุณเข้าไปพัวพันกับใครใดๆคนนั้น นั่นนะไม่ใช่ความสุขแล้วค่ะ มันจะเป็นความทุกข์สินะจ๊ะ จะบอกให้ สวัสดีค่ะ